นี่คือหนทางการเดินไวของดิฉัน สวัสดีค่ะ Ploy mirai ค่ะ วันนี้ไม่ได้โพสต์คลิปมานานเลย แค่สองวันเองสองวันก็นานกันนะคะ แต่ไม่รู้จะเห็นหน้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ กล้องมันอาจจะถ่ายข้างบนเพราะพลอยไม่ได้เป็นตากล้องนะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่มเดินกันเลย หอมกันนะ เหนื่อย แต่การออกกำลังกายดีกว่า เดี๋ยวนะ คิดว่าไวไหมอะ เราจะเดินให้เร็วขึ้น เอาแนวนอนดีกว่าเนาะ ทุกคนดูแนวนอน ทุกคนไม่ได้ดูแนวตั้ง รีบไปทำวินเถอะ คนเยอะแยะ ทุกคน หนทาง อีกไม่กี่เมตร พอจะนับหนึ่งถึงยี่สิบ หนึ่งสิบแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ให้ดูเขาก่อน เริ่มเหนื่อย แต่ก็สู้ เพื่อสุขภาพแข็งแรง ก็พอไม่ ตั้งแต่หยุดเรียนออนใช้โรงเรียน หยุดเรียนไปนะที่โรงเรียนพอ เราไม่ได้ออกกำลังกายเดินแบบนี้ไม่เลย ทำให้ไม่สุขภาพสุขภาพแข็งแรงนั่นเอง เพื่อรองเท้าหลุดทุกเมื่อกี้ทุกคน เมื่อยอ่ะ เราต้องไม่หยุด เมื่อกี้แม่โทรมาบอกว่าเออ ไม่นั่งวินอ๋อออกกำลังกายเองดีกว่านะทุกคนเนาะ เราจะไม่หยุด แต่จะถึงล้อยางมันนะคะทุกคนไม่รู้เห็นหรือเปล่าซูมให้ดู เดี๋ยวก่อนนะ เห็นนะเห็นล้อยางไหม เออเราได้ไปถึงงั้นแหละ ไป หยุดแป๊บเดียวไม่ได้ ต้องเดินต่อ สู้เว้ย ใช่ตรงนี้หรือเปล่าวะ ขอดูก่อน ไม่ใช่ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้มันจะมีร้านขนมอยู่เราไม่นั่งเราไม่ซื้อของที่ร้านขนม พอไปคือซื้อขนม ที่ร้านขนมเลย ซื้อแต่พวก เก๋ๆงั้นแหละ คือเซเว่นอีเลฟเว่น นี่นี่นี่ ต้องเดินหลังรถคันนี้นะคะคนรถซาเล้ง นี่ เราก็ต้องเดินเข้าผนังเขียว ซูมไม่ดูเห็นหมากเขียว ไปค่ะ นี่ กาแฟหม้อต้ม ไป ดูเลยนะว่ามีขี้หมาหรือเปล่า เพราะเมื่อก่อนตอนนั้นมีขี้หมาขี้แมวเยอะมากเลย ใกล้ถึงแล้ว ตรงราวตากผ้าเสื้อสีส้มนั่นแหละบ้านเรา หนทาง มาเยอะแล้ว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ อย่าลืมนี่ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย.